โอเค วันนี้ครับอยู่กับผม MR.icekung CASTING เกม ครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมบูมเซตเถื่อนนะครับขั้นแรกก็เข้าไปก่อนเลยครับ เนี่ยแบบนี้ครับกดเธอไปเลย ขั้นแรกนะครับก่อนที่คุณจะเล่นได้คุณต้องสมัครสมาชิกครับ เนี่ยครับสมัครผมจะสมัครให้ดูนะครับไอคุงครับ1ลาดพร้าว1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6ได้ก็ได้ครับมันจะได้ครบตัว สักครู่นะครับ6ครับอีเมลนี่ก็ปุ๊บปุ๊บแอดปุ๊บปุ๊บ .c .com ครับพอครับชื่อตัวละครนะขอแบบนี้แล้วกันนะครับ เพศชายครับช่างแม่นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็เป็น รหัสความปลอดภัยนะครับก็คือเขียนตามข้างบนตรงนี้นะครับที่คุณเห็นนะครับผมก็จะเป็น24 FC นะครับก็กดสมัครสมาชิกครับ นี่เมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยก็จะบอกว่าสมัครสมาชิกสำเร็จหยิบไอเทมบวก9ฟรีที่ item shop นะครับแล้วก็เข้าไปที่ item shop ครับ นี่ครับหน้าแสนนี่เราไป ไอคุงครับไอคุง1 password 1 2 3 4 5 6ครับอ้าว สมมติไป1 2 3 4 5 6ครับ กด login ครับนี่เข้ามาแล้วครับก็กดที่บวก9ฟรีครับ นี่ครับก็รับของครับปุ๊บ รับทีละอย่างเลยนะครับรับปุ๊บ รับปุ๊บไปเลยครับแล้วทีนี้นะครับแล้วก็ ไปล็อกอินเข้าเกมได้ตามปกติครับไอ้คุง1ครับ1 2 3 4 5 6ครับ ขอบคุณครับรหัสนี้นะใครจะเล่นก็เล่นนะผมให้ฟรีไปเลยยังไงก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เพิ่งสมัครเคสกากครับ นี่ลองเข้าเกมเลยครับผมก็นี่ครับตัวผมที่ผมเล่นไปแล้วครับ อันนี้ ชื่อ นี้ชื่อไอคุงนะครับ นี่เล่นมาประมาณ3วันได้ประมาณนั้นแหละครับ เรียบก็ตังค์ก็มี 29M ครับตอนแรกแจกมามี 5,000 นะครับ ไปดูตัวนู้นกันดีกว่าครับว่าตอนแรกเขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ เล่นกันเลยนะสักครู่ ไม่ช่างแม็กปิดไปเลยครับผมไม่ต้องการใช้มันอีกแล้ว รอโหลดแป๊บนึงนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมเล่นแบบง่ายๆครับไม่ต้องโหลดเล่นในเล่นหน้าเว็บเลยนะครับ เซิร์ฟนี้จะเปิดดำเนินการในวันที่3 กันยานะครับ เมื่อเข้ามานะครับมันเลเวล15ครับแล้วก็มีของบวก9ที่เรารับมา3อย่างครับ ก็คือ3อย่างนี้นะครับแล้วก็กดรับไอเทมเลยครับ เมื่อเราเสร็จก็จะอยู่ในกระเป๋านะครับ มันก็จะอยู่ในกระเป๋านะครับแล้วก็ มันก็จะอยู่ในกระเป๋าครับส่วนนี้ครับกระเป๋าแล้วก็แบบคลิกใส่หรือว่า เราจะลากไปใส่ก็ได้นะครับ ถ้าลากใส่ก็นี่ครับ โอ้วันนี้ขอโทษเลยนะครับคอมเป็นอะไรไม่รู้ครับรู้สึกมันแหลกๆแปลกๆปกติมากครับ ครับต่อไปนะครับมันก็จะมีภารกิจมาให้รับครับเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟที่ภารกิจสมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่เคยเล่นเซิร์ฟเถื่อนมาเลยนะครับเคยจะรับได้ทุกอย่างครับ ก็จะรับกันไปนะครับรับไปเรื่อยๆครับครบเมื่อไหร่ก็เลิกรับ ครับ ช่างมันนะครับคุณรับครบเมื่อไหร่ก็เล่นต่อได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเข้าหน้าเว็บของเขาให้ดูนะครับ นี่ครับหน้าเว็บ playtankgame.com ครับ เมื่อเข้ามานะครับก็จะมีเพลงหาอะไรมุกดังครับแน่นอนนะครับ คอยดูนะครับ คนเน็ตช้าจุงเบยเอาเป็นเพราะฝนตกนะครับ อันนี้นะครับมันก็คือว่าฝนตกมันก็เลยกระตุกมากครับเว็บตอนนี้ โอ้ย แป๊บนึงนะครับ โอเคนี่ครับได้มาครบนะครับเห็นไหมครับ เปลี่ยนไปก่อนนะครับช่างมัน ตรงนี้นะครับก็จะเป็น หน้าแรกครับก็คือหน้านี้นะครับก็สมัครสมาชิกเว็บช็อปเว็บบอร์ดข้อมูลเกมครับ แล้วก็สตาร์ทเกมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็นี้เหมือนข้างบนนะครับ นะครับส่วนตรงนี้นะครับ ranking นี่คือ อันดับที่มีความเก่งกาจในเกมว่าใครอยู่อันดับที่อะไรครับ นี่ครับ คุณอะไรเนี่ยครับอ่านไม่ออกครับคุณลาเก้าดีแต่ปากกิ๊กก๊อกพวกนี้เขาก็จะเป็นพวกที่เก่งๆในเกมนะครับ เราก็ไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็เล่นมาประมาณตอนที่บอกตอนแรกครับ มันก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับ นี่ครับดูไปดูในคิวผมกันนี่คือคิวนะครับ ระบบคิวซึ่งนี่ก็ ผมโดนเตะแล้วครับผมอุตส่าห์อยู่กิวอันดับจริงๆแล้วเชียว ช่างมันนะครับไปเล่นก่อน โอเคครับ นี่ครับแล้วก็สร้างห้องครับ นี่ครับ ของแบบนี้นะครับพวก มันจะสะดวกต่อการได้ EXP เยอะนะครับผมจะลองทำให้ดูว่าทำไมได้ EXP เยอะครับ เริ่มก่อนเรามาหาคู่กันครับสักครู่ ผมจะไม่เล่นกันครั้งเดียวนะครับผมแค่จะมาบอกให้คุณรู้เฉยๆว่าเซิร์ฟนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพอเล่นจบปุ๊บ รอแป๊บนึงครับคนเล่นอาจจะน้อยครับ นี่ครับ เพื่อเป็นการเล่นแบบมันจะดูเต็มจอนะครับให้คุณกด F1 ครับมันจะเต็มจอพอดี เจอเทวดายิงหมาฮ่าคำพ่อมาสิครับ โอเคครับก็จะมาเล่นกับมันหน่อยนะครับดูตัวละครมันสักหน่อยครับ นี่ครับดูสิครับของมันก็โอ้ใช้ได้ได้ ก็คำว่าเทพเลยทีเดียวนะครับ จะลองยิงมันดูนะครับมันจะตายหรือเปล่า โอ้ยังไม่ตายครับทนเหลือเชื่อครับ แต่ผมว่าผมน่าจะตายนะครับก็ ดูว่าไม่ตายเอ๊ะผมแพ้แล้วแหละครับ บอกลาโลกนี้ได้เลย จบเกมครับมันเก่งเกินไปสู้ไม่ได้เลยครับ บางทีก็ได้ไม่เยอะมากครับอันนี้ก็คือถ้าได้ตรงนี้เท่าไหร่ก็คือ มันก็จะได้ EP เต็มๆเท่านั้นแหละครับ โอเคต่อไปเลยครับเราจะไปดูใน shop กันนะครับว่าใน shop มีอะไรบ้างครับ สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับมันไม่สามารถซื้อของด้วยเหรียญได้นะครับเพราะเราไม่สามารถเก็บเหรียญได้ก็จะมีแค่นี้นะครับปกติครับอันนี้ก็คือแนะนำครับก็จะมีพวกหินตีบวกที่มันขายดีๆครับอยู่ในแนะนำครับ แล้วก็มีของที่มาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับที่อยู่ในแนะนำ ส่วนไอเทมก็ นี่นะครับเป็นพวกอาวุธเสื้อผ้าแบบนี้นะครับ ส่วน ดาบอันนี้นะครับ ดาบอันนี้นะครับมันจะไม่มีขายนะครับก็ จะไม่มีขายในเกมครับใน item shop ก็ไม่มีครับแต่ผมจะเข้าให้คุณดู นี่ครับ item shop นี่ครับเข้าไปที่อาวุธครับ เห็นไหมครับมันเดี๋ยวสักครู่นะครับ เห็นไหมครับมันจะไม่มีดาบครับเพราะดาบมันเป็นอาวุธที่ แล้วเราเติมครบ 1,000 หนึ่งก็ได้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้เติมหรอกครับผมไปเอามาจากคนอื่นเขาอะครับไปขอซื้อต่อมา ก็แพงอยู่นะครับก็ วันนี้นะครับก็ รู้เรื่องเกมนี้เป็นไปพอสมควรนะครับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ